โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Mi Shov นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น CC จัดระดับนะครับ ขอพูดก่อนที่จะเข้าไปในคลิปเลยนะครับ ผมเป็นช่องที่เพิ่งทำครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรก จะเป็นไง มาลุยกันเลย ต้องปิดหูฟังอย่างด่วน นี่โชว์วิ่งทะลุ เอ้า ยิงไม่ติดเฉย ล้ม เลือดเต็มนี่หว่า อัดตัวโนหนึ่ง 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 โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่เลย ก็โดนอัดตัวไปดี มันเป็นการแสดงครับ คำพูดเมื่อกี้ อันนี้ผมได้ทอมสันมานะ ผมโชว์ให้ดู ทอมสันผมอะ โน 1000 กำแพงแตก เข้าหัว เรียบร้อย เฮกช็อต เฮกซอต มา ได้ระเบิดกับได้วอลแล้ว ผมจะบุกแล้วนะครับ ดาเมจ 800 เป๊ะเลย นี่ถ่ายรูปรวม หัว52เออเพื่อน โอ้โหสองทิศสองทาง โอ้โห ใจร้ายมาก โอ้เพื่อนเขาใจร้ายมากเลยครับ ตอนนี้ยังไง กดไลค์ให้เลย โอ้ ก่อแตก เอาหมดแม็ก โอ้ฟ้ารั่ว โอ้ จังหวะนี้ หัวแตก โอ้ เอานะ ตึงนะ โอ้โห ลูกซองล้านเมตร เรียบร้อย เล่นเห้าไปหน่อย แพ้เลยทีม แม่งหลบเข้าไปก่อน อุ๊ยอุ๊ย เอ้า ไอวอ โอ้โห ใจร้ายมากเลยไอวอ ไอวอนบ้า ปลาไอวอเร็วไปกันนี้ โอ้โห 4-1 ไม่ถือว่าดุม ของหัวสอง มาจากไหนของมัน มาผมแค่อ่อนให้เขานั่นแหละเขาตีตื้นเด็กมันร้องไห้ มา ชักกระฉุนอย่างช้า เอา มันเปลืองไหม เอาบัก what บัก เอาบักเฉยโอ้ตายตาย โอ้เยี่ยมโอ้โหเกมคุณบักเนี่ยโอ้โห โอ้โห บีบคอตายแม่ง บักอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับไม่โทษเกมครับ ผมโง่โดดเข้าไปบักเอง ถึงกับหน้าเหวอเลยกูแม่งบัก ล้มหนึ่ง ล้มสอง อย่าห้าวไอ้น้อง ตุ้ม ไม่อยู่ เฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยเลยโอ้โหมันขึ้นไปทำอะไรอ่ะโอ้เพื่อน เพื่อน 3-1 นายไหวเหรอเราถามแค่นี้แหละ คือเพื่อนเขาเล่นอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ยผมเสียดาวเลยเนี่ย โอ้ย no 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 แพ้นะเนี่ย แพ้นะเนี่ย เอา คือผมยิงล้ม2ตัวแล้วเขาควรจะมา ช่วยผมนะแต่ล้ม2โอ้จบแล้วทีม โอ้ มึงอยากให้กูโกทีมมึงอีกนะ กูเอาจริงละ โอ้ผมมีคะแนนนะครับไม่เป็นไรหรอก งงมากเลยทำไมเพื่อนไม่ลงมาโอ้ตายแล้วอุ๊ยผู้สาว ขอเล่นหน่อยนี่ ฟับให้เล่นด้วยไหมเนี่ย ฟุบ เล่นด้วยครับ ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้ เล่น ด้วยขอรอ ครับ จะ ไปเล่นด้วยครับ จานเนี่ย โอ้ขอเล่นด้วยหน่อย โอ้ไม่ให้ผมเข้าทีมหงุดหงิดอีกตาครับ ขอแค่ตัว คือทีมเมื่อกี้ไม่ไหวเลยอะแบบมันมานั่งทำอะไรก็ไม่รู้อยู่บนบ้าน2ตัวแล้วก็โดนปาระเบิดตุ้มตาย โอ้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เอ้าทีมมันหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้เล่นซ่อนแอบบอ โอ้เจ็บเจ็บ โผล่มาดิ ไม่ไหวละหงุดหงิด อุ้ย เข้าหัวเจ็บเจ็บ เจ็บนักเอาเลย เอาไม่ยิงวะ ไม่โถมอ่ะไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เข้าหัวไปเด้ ไม่ได้ล้านนะบอกเลยหัวแตกมาตาฟักเกอร์ ทำไมอ่ะจะชุบอ่ะ ล้มไปดิ อ๋อเพื่อนยิงมัน โอ้โหเพื่อนเราเก่งครับ สุดยอดเพื่อนเรา ชนะได้เพราะเพื่อนเลยนะครับเนี่ย มาดีเซิร์ตละ ไม่เล่นแล้วทอมสันกาก เล่นไปแล้วก็แพ้ เริ่มชักจะหงุดหงิดละแม่งเกมเมื่อกี้แพ้ทีมกาก ตอนนี้คงจะไม่แพ้นะ ตั้งเป้าไว้ หลบเข้าไปทันนะ อุ๊ยมีตัวรอบ มีตัวส้มยิง กด2เม็ดไป เฮ้ยมันถือปืนอะไรอะฟาร์มาร์อะ ไอ้น้อง โอ๊ะ อะไรวะ กูคือเล่นโง่แท้วะ กดไลค์ให้เลย ชนะนะเพื่อนเกมนี้เราคาดหวังกับพวกนายไว้มากเลย <coughs> จะตาย <coughs> ตายตาย โควัดแดก เฮ้ยโคตรเก่งเลยอ่ะเพื่อนเรา มา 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 ผมเอาจริงละ เอาจริงมันตั้งแต่เกมที่แพ้แล้วอะ แตกแล้วเนี่ย วิ่งเงี้ย โอ้ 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 ไม่ใช่แม่เหล็ก เปิดกูก่อนคนแรกเลยเว้ย ว่าจะลาสอดสักหน่อย อ่ะ จุกหลบ ใครลาดเราอะ โอ้ มันบ่ใช่เพื่อน มันบ่ใช่ มึงอันนี้ไป มึงยังจะออกมาอีกนะ แล้วก็ โอ้ ชนะแล้วเกมเนี้ย โอ้ ไปตีลังกานอนดีกว่า ไปดีกว่า โอ้ เพื่อนเราโหดว่ะ คิวทั้ง 4 คิว เอ้ย 5 คิว เอ้ย 4 กูไม่เบื่ออะไรเนี่ย ตบหน้าแม่ง ครับ เงียบแป๊บ เอาจริง เปิดโหมดก๊อต เฮ้ย ขอ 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 กูยิงเจ็บไปมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย รัดกูก็เสียใจอยู่นะ โอ้ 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 เข้าหัว เรียบร้อย ล้ม หัวแตก นี่ ผมก็จะไม่ลืมที่จะชุบเพื่อนก่อนนะครับ เพราะเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สวย เอ้า ยิงโหดขนาดนี้ไม่ได้ MVP แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เกมนี้เขาเล่นกันเป็นทีม ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊กกรู